สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Pioneer Thailand Channel อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าในคุณสมบัติรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะตัว USB เองเนี่ยมีฟังก์ชันของ Auto Switch ดังนั้นในการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเราสามารถเลือกกับ Android ได้ว่าเราสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวไหนเป็นพื้นฐาน เราจะมาดูว่าวันนี้วิธีการทำการตั้งค่าเพื่อเล่นฟังก์ชันเหล่านั้นเป็นฟังก์ชันหลักทำได้อย่างไร ตามมาดูครับ กับคุณสมบัติของโทรศัพท์ Android ที่เชื่อมต่อกับเครื่องเล่น DMH-A4450BT เราสามารถเลือกใช้ 2 ฟังก์ชัน ลูกเล่นในเรื่องของการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับตัวเครื่องเล่นได้ โดยมี 1 ฟังก์ชันของ Android Auto และ 2 ฟังก์ชันของ Android USB Mirror ดังนั้นถ้าเกิดกรณีเราเสียบโทรศัพท์เข้าไปแล้วไม่ตั้งค่าพื้นฐาน ตัวเครื่องจะวิ่งไปหา default ของค่าในการใช้งานเบื้องต้น เช่น ในกรณีถ้าเครื่องมีการตั้งค่าเบื้องต้นเป็น USB Mirror เมื่อเราเสียบเข้าไปนะครับ แล้ว Android Auto เปิดใช้งานในไทย เราต้องการใช้ Android Auto เราจะต้องกลับมาเลือกสวิตช์บนหน้าจออีกหนึ่งครั้ง ซึ่งบางท่านอาจจะมองว่า มันค่อนข้างจะไม่สะดวกในการขับขี่ ดังนั้นเมื่อท่านต้องการใช้งานอย่างรวดเร็ว เราสามารถทำได้ในการตั้งค่า Fix Default ของการใช้งานสมาร์ทโฟนผ่าน USB ให้เปิดแอปเหล่านั้นเป็น Native หรือพื้นฐานเบื้องต้นนะครับทำได้อย่างไร ตามเข้ามาดูนะครับ วิธีการทำก็ทำง่ายๆนะฮะ คือก่อนที่เราจะเสียบสมาร์ทโฟน เราตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วเลือกไปที่หัวข้อสุดท้ายคือ Phone Connectivity Setting หรือการตั้งค่าการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนั่นเอง เมื่อเราเข้าเมนูปุ๊บ Priority of Connectivity เนี่ยจะมีให้เลือกเป็น Android Auto หรือ Mirror หรือใช้เป็นแค่ การเชื่อมต่อแล้วดึงเพลงที่อยู่ใน Storage ของตัวสมาร์ทโฟนมาเล่นนะครับ เราสามารถเลือกได้ ดังนั้นถ้าในกรณีถ้ามีการเปิดให้กับบริการใน Android Auto ในประเทศไทย เพราะเราต้องการเสียบสายแล้วให้เครื่องเล่น switch ไปเป็น Android Auto เราก็เลือก Android Auto เป็นพื้นฐาน นะครับ เมื่อเสียบสายเข้าไปตัวเครื่องจะทำการเปิด Android Auto ก่อน เพื่อความรวดเร็วในการใช้งานของท่าน เพื่อต้องการใช้ USB Mirror เราก็จะตั้งเป็นค่า Mirror เอาไว้ เพียงแค่นี้นะครับ เมื่อท่านเสียบสาย USB กับตัวเครื่องเล่น เครื่องเล่นก็จะทำการเปิดฟังก์ชันของ USB Mirror Link ของตัว Android ให้ท่านโดยทันที ครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ ในกรณีที่ท่านตั้งค่าพื้นฐานถึงแม้จะตั้งค่าเป็น Android Auto หรือ USB Mirror แล้วท่านก็ยังสามารถทำการสวิตช์ได้อย่างง่าย อย่างเช่นกรณีถ้าท่านใช้เป็น USB Mirror อยู่ ท่านต้องการใช้ Android Auto เพียงแค่ท่านสวิตช์กลับมาแล้วเลือกที่ไอคอน Android Auto เครื่องจะทำการสวิตช์ให้ได้ในทันทีนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งค่าละเอียดแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ในการตั้งค่าละเอียดตรงนี้นะครับ เราใช้เพื่อที่จะต้องการให้ เมื่อเราเสียบสาย ใช้งานได้ถึงฟังก์ชันอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องมานั่งสวิตช์ไปสวิตช์มานั่นเอง ครับและนี่ก็คือวิธีการง่ายๆในการตั้งค่าของการ ตั้งพื้นฐานในการใช้งานของแอปพลิเคชันบนตัวเครื่องเล่นโทรศัพท์ Android นั่นเอง เตรียมพบกับสาระดีของเราได้ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ